เอาละสวัสดีชาว Minecraft อีกครั้งนะครับพบกับกันใหม่แล้วเกม Minecraft ครับก็เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยจะรอดไปได้อีกไหมนะเพราะว่ารอบนี้เนี่ยผีบุกกันมาเต็มเลยนะครับ กลับเข้ามาในเกมวันนี้ผมกะว่าจะทำฟาร์มต้นไม้สักหน่อยผมจะได้ตัดไม้ได้อย่างสบายใจโดยที่ไม่มีอะไรมารบกวน ซึ่งผมก็เริ่มจากการลงไปขุดหินใต้บ้านเพื่อจะมาใช้เป็นทรัพยากรในการก่อสร้างในครั้งนี้ ขุดหินเสร็จก็ได้เวลาเริ่มก่อสร้างผมทำการเจาะรูที่หลังบ้านและเริ่มกำหนดพื้นที่ในการวางบล็อกจากนั้นก็เริ่มสร้างกันที
โอ้ยหมอกมาแล้วว้าย อุดก่อน
เนื่องจากว่าตอนนี้ข้างนอกมันมืดแล้วผมก็เลยทำการ craft pickaxe มากะว่าจะกลับลงไปขุดหินใต้บ้านซะหน่อยแต่เนื่องจากว่าผมกลัวมันจะมีอะไรเกิดใต้บ้านผมผมก็เลย
อือฮึ
craft รั้วมากั้นไว้ก่อน
เออ
ซึ่งบอกเลยครับว่าการที่ผมวางรั้วกั้นไว้เป็นความคิดที่ถูกที่สุดเท่าที่ผมเคยคิดมาแหละครับถ้าถามว่าทำไมอะเหรอไปดูกันด้วยตาของตัวเองดีกว่า
โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปข้างบนก่อน โอ๊ะ เสียงอะไรหรอ เฮ้ยเฮ้ยแอบดูแอบดู เสียงอะไรอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยนอนดีกว่า
ว้ายเอ้ย ว้าย โอ้โหโอ้โห แบบนี้ก็ได้เหรอ มันเกิดใต้บ้านเลย บอกได้อย่างเดียวเลยครับว่าถ้าเมื่อกี้ผมไม่วางรั้วผมคงโดนไอ้ผีนี่จัดการไปแล้วแหละครับ
โอ้ย แล้วจะฆ่ามันยังไง แล้วข้างบนนี้ไอ้นั้นมันเกิดปะเนี่ย อ๋อมันแค่ทุบเตียงเราโอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ขอเวลาเตรียมใจ เออ เอาเราจะฆ่ามันยังไงดี โอเคนะ แล้วก็ อ่ะ โอ้โห แม่งโคตรขี้โกงอ่ะ ตีตั้งนาน แม่งหายตัวหนีเฉย จะมาอีกไหมเนี่ย
ก็อย่างที่เห็นแหละครับผมพยายามฆ่ามันจนดาบหักขวานพังแต่สุดท้ายมันก็วาร์ปหนีไปหน้าตาเฉยเลยครับบอกตรงๆว่าโคตรเซ็ง
โอ้มันเอาอีกแล้ว โอ้ ไม่ตลกครับพี่ นอนหมาช่วยด้วย โอ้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  โอ้โอ้โอ้ มันจะเกิดตรงไหนนั่นแหละประเด็น ไปเถอะพี่ไปเถอะ นอนไม่ได้ได้ไงประเด็น ถ้าจะนอนเราต้องขึ้นไปที่สูงอะเพราะว่าโอ้ย เฮ้ยมันอะไรอะ มันวาร์ปอยู่รอบไปนี่ ไอตัวฝันอะ คืนนี้ยาวละ
บอกได้เลยครับว่าคลิปนี้ผมโคตรจะซวยผีเนี่ยแห่กันมาทั้งคณะเลยครับทั้งผีที่ทำให้ผมนอนไม่ได้กับไอ้ stalker โรคจิตที่ไหนไม่รู้ที่มันเนี่ยคอยพิมพ์ข้อความมาเรื่อยเลยครับจากนั้นผมก็เดินวนไปวนมาในบ้านจนเช้าเลยครับ พอเช้าแล้วผมก็ลงไปขุดหินใต้บ้านครับซึ่งรอบนี้ผมขุดลงเป็นทางลึกลงไปเผื่อผมจะโชคดีเจอแร่นิดหน่อย ซึ่งก็ไม่ต้องลุ้นครับคนดวงซวยแบบผมขุดลงไปจนได้หินมาพอใช้ก็ไม่เจอแร่สักนิดเลยครับขนาดแค่ถ่านผมยังไม่เจอเลยอ่ะ
เนาะ
เห็นภาพตัดแบบนี้ไม่ต้องตกใจครับใช่ครับมีคนโทรมาซึ่งพอคุยเสร็จผมก็กดเข้าเกมใหม่ครับและการเข้าเกมรอบนี้ก็ทำให้ผมเจอไอ้ stalker ที่พิมพ์ข้อความแปลกๆมาหาผมด้วยครับ โอ้โห แล้วหมาไปไหนอ่ะ เฮ้ยหมาหาย หมาไปไหนวะ ถามจริง เฮ้ยนี่อะไร ออกมาอยู่ข้างนอก น้องหมาฝากกัดได้ไหม กัดมันหน่อยน้องหมา
ถ้าถามว่าทำไมผมถึงอยากให้หมาของผมกัดพ่อค้าเร่ร่อนเหรอครับพอดีว่าผมกลัวมันจะเป็น mimic นั่นแหละครับเพราะถ้ามันเป็น mimic บอกเลยครับว่าระยะนี้ผมไม่รอดแน่ครับ
แน่จริงโผล่มาทางนี้ดิ
เนื่องจากว่าพ่อค้าเร่ร่อนคนนี้เขาเดินเลี่ยงผมครับผมก็เลยปล่อยไปแล้วก็กลับมาสร้างพื้นที่สำหรับตัดต้นไม้ของผมให้เสร็จ หลังจากวางกำแพงขังตัวเองจากโลกภายนอกเสร็จผมก็เริ่มปลูกต้นไม้ครับ
อย่างนี้
เป็นต้นแรกของซีรีส์นี้
แล้วก็ไล่ปักท็อตตามกำแพงนิดหน่อย ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าต้นไม้มันจะสูงได้เท่าไหร่นะผมก็เลย ยังไม่ไอ้นี่
ใช้เวลาไม่นานต้นไม้ของผมก็โตแล้วครับ
ตัดเลยตัดเลย ประมาณนึงก่อน เดี๋ยวเราจะคาบขวานจะได้ตัดได้เร็วขึ้น เอ้ยเรามีอยู่แล้วนี่หว่า เราไม่ทำตั้งแต่แรก โอเคครับ มันก็โตแป๊บเดียวนี่หว่าโอเคปลูกเพิ่ม เดี๋ยวเราทำนี่ก่อน รั้ว เปาะ เปาะปลอดภัยหายห่วง
นั่งรอต้นไม้โตจนหมอกขึ้นครับ ผมไม่ชักช้ารอกระโดดขึ้นเตียงเพื่อข้ามคืนไปทันทีครับ
คืนนะ
แล้วก็โชคดีด้วยครับมันเป็นคืน Blood Moon ซึ่งผมนอนก่อนที่ข้อความมันจะขึ้นทำให้ผมข้ามคืนนี้ไปได้
โอเค Blood Moon setting เจ๋ง ไม่ต้องมืด
ระหว่างรอต้นไม้โตผมก็ไปนั่งตกปลารอครับ ซึ่งมันก็กลายเป็นวงจรอุบาท ตกปลา ต้นไม้โต ตัด กลับไปนั่งตกปลา แล้วก็นอน ตื่นเช้ามารอบนี้มันจะมีแขกมาเยี่ยมครับ ซึ่งก็หาตัวไม่ยากเลยครับ
โอ้โห พี่มาทำอะไรกันวันนี้ครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห ทำไมว่าต่างคนต่างอยู่นะ ครับพี่ ไปไหนก็ไปเลยพี่
ซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมันสักเท่าไหร่ ผมก็เลยกลับไปนั่งตกปลารอต้นไม้โตเหมือนเดิม ตกปลาจนเบื่อต้นไม้ของผมก็ไม่โตสักที ผมก็เลยเจาะข้างบ้านอีกรอบแล้วทำข้างบ้านเป็นฟาร์มปลูกผักซะเลย เนื่องจากว่าต้นไม้ของผมมันไม่ยอมโตสักที ผมก็เลยกระดูกที่ไม่รู้ว่าได้มาตอนไหนไปทำเป็น bone meal แล้วก็ไปเร่งโตต้นไม้ของผม หลังจากที่ตัดไม้เสร็จผมก็กลับมาทำฟาร์มต่อ เดินเล่นในบ้านไปสักพักอยู่ก็ขึ้นข้อความ Blood Moon ซึ่งผมก็พยายามนอนให้เร็วที่สุดแล้วครับ แต่เหมือนว่าเกมมันจะรู้ทันรอบนี้มันข้อความมันขึ้นก่อนพระอาทิตย์ตกดินซะอีก ซึ่งผมก็ดื้อพยายามนอนให้ได้ครับ
เอ๊ะ
แต่ก็ไม่เป็นผล
เฮ้ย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 
โอ้โห นอนไม่ได้จาน โอ้ my god damn เนื่องจากนอนไม่ได้ผมก็เลยหาอะไรทำไปเลยครับ ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าจะไม่มีอะไรเกิดแล้วครับ แต่มันก็มาจนได้ โอ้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  โอ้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  โอ้โอ้ my god อะไรมาอีกที่นี่ ฮะ รอบนี้อะไร เสียว โอ้โห แบบนี้ไม่สวยแล้วครับทุกคน แบบนี้แย่แล้ว แบบนี้แย่แล้ว แย่แล้ว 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 โอ้ย มันอยู่ข้างนอก Oh my god อย่าทำแบบนี้โอ้ยโอ้ยเอ้ยเออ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  Oh my god what the hell โอ้โห วันนี้มันอะไรครับเนี่ย มากันขบวนพาเหรดเลยพี่ชาย หยุดก่อน มุดหนีแล้ว ลงน้ำแล้ว ลงใต้ดินแล้ว กลัว มันจะมาอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ยวันนี้ โคตรเยอะเลย พอแล้ว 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 ผมกลัวแล้วครับพี่ โอ้เฮลนะ มันไปแค้นอะไรใครมาวะเนี่ย มากันโคตรเยอะ เห็นเงาด้วย โอ้ my god ผมกลัวแล้วครับพี่ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่ ผมขอโทษครับพี่ ไปเถอะพี่ จริงๆนะ ผมไม่ทำอะไรพี่หรอก อ้าว แล้วมาพังเตาไฟคนอื่นอย่างนี้ได้ไงวะ เฮ้ย โอ้โห อ้าว แล้วพี่มายังไงครับเนี่ย แล้วผมจะทำยังไง อ๋อ ตอนแรกก็นึกว่ามันไปแล้วครับ แต่เห็นได้มันมาวิ่งวนรอบบ้านผมไม่พักเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย ลืมให้หมาลุกเลย เหนียมุมนี้ดีกว่า ขนลุกครับพี่ ต้องการอะไร ตามตื้อกันไม่เลิกเลย ลุกหน่อยน้องหมา เตรียมตัวเลย เตรียมตัวโดนเลย บอกเลย โดนแน่บอกเลย แน่จริงปีนมาฝั่งเนี้ยบอกเลยโดนแน่ โอ้ อะไรของขั้น น้องหมา ช่วยด้วย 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 หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ผมรอไปจนถึงเช้าเลย โอ้ my god ดวงดี ดวงดี ยังไม่ตายไง โห แล้วมันปักอะไรเต็มบ้านเลยวะเนี่ย ไหนอ่านหน่อย ไม่ได้กลัวอะไรเลย จริงๆ เอ้า แล้วเผลอไปทุบ โอ้โห ชาติหน้ามาคงโตอ่ะ โอเคก็แค่นี้แล้วกัน รอดละ คืนนี้ <sighs> เฮ้อ